โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มนะครับฟาร์มยังไงให้เร็วๆนะครับให้เวล50เร็วๆนั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนนะครับผมนะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเติมโค้ดก่อนเลยเติมโค้ดทุกอย่างที่มีในเกมที่เขาให้มานะครับเดี๋ยวพี่หมีจะเอาไว้ที่ใต้ description ให้นะครับโค้ดทั้งหมดของเกมแล้วก็เติมไปหมดจนได้เพชรประมาณนึงแล้วเราก็ไป AFK นะครับ AFK เพิ่มนะครับผมนะเพิ่มเพชรให้ถึง 1,600 เพชรก่อนที่จะมาเล่นนะครับผมนะถ้าใครไม่ห่วงอะไรต่างๆหรือใครมี Robux เยอะก็อาจจะกดเป็นแพ็ค 1,600 หรือแพ็ค 1,900 แล้วก็มาซื้อตัวละครนะครับผมนะตัวที่พี่หมีเลือกใช้นะครับนั่นจะเป็นตัวนี้เลยครับ rimuru นะครับผมนะหรือริมูหรือลามูระอะไรนี่แหละที่เขาตั้งในเกมนี่แหละนะครับคือจะใช้ตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวที่2ที่พี่หมีซื้อก็จะเป็นนี่นะครับเซนิสึนะครับนี่จะใช้แค่2ตัวนี้นะครับตัวอื่นก็ยังนะครับก็คือจะเก็บเพชรเผื่อมีตัวใหม่เข้ามาก็ค่อยจะซื้อนะครับผมนะทำไมถึงเลือกใช้2ตัวนี้นะครับเพราะ รู้สึกว่า skill มันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ค่อนข้างที่จะรีเร็วนะครับผมนะ ต่อมานะครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับผม พอเรามีตัวดีแล้วเนาะเราก็ไปลงนะครับ ลงเสร็จนะครับผมอาจจะได้การ์ดดีๆมานะครับ ในช่วงเวลแรกๆประมาณเวล1ถึงเวล40เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นแบบง่ายอยู่นะครับผมนะแต่พอถึง40ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากและกว่าตั้งแต่26มาทุกคนก็ต้องมีโอกาสที่จะได้ของดีๆนะฮะนั่นก็คือพวกการ์ดนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะเป็นการ์ดพวก นี่เลยนะครับผมนะ กับการ์ดระดับ Legendary เนี่ยขึ้นไปนะครับผม จะเลือกใช้ยังไงนะครับต่อมานะครับถ้าใครอยากจะได้เวลเยอะๆเวลเร็วๆนะครับไม่ห่วง damage แต่ว่าเล่นกับคนอื่นเยอะๆให้คนอื่นช่วยแบกอะไรแบบนี้ก็ให้เลือกเป็นพวก Attack นะครับหรือคีนะครับหรือ Critical อย่างเงี้ย Critical ก็คือคีนั่นแหละนะครับหรือบวก Attack นะครับผมว่าก็อัปเกรดนะครับเรื่อยๆตัวนึงก็อยู่ประมาณ 70,000 นะครับจนถึงเวล25นะอัพตันนะครับมีก็มีลงไปเยอะเลยได้หลายตัวเลยนะครับ ส่วนตัวพี่หมีอยากเป็นหนึ่งในบอร์ดนะครับหนึ่งใน top board ก็เลยพยายาม แต่รู้สึกว่าจะช้านิดนึงนะครับนี่ก็ ตัวที่เลือกใช้ก็จะเป็นเอาแต่ EXP เลย EXP บวก 5% แล้วก็จะได้พวกคีอะไรแถมมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับผม จะได้เป็นพวกโกนะครับนี่ EXP ให้เราเลื่อนลงมานะครับมันจะมีอีกนะฮะก็จะเขาเรียกว่าจะซับเนาะ พวกนี้จะสุ่มนะครับส่วนพวกการ์ดเนี่ย การ์ดยากุซ่าเนี่ยจะได้เหมือนกันหมด เวลก็จะไม่ต่างกันมากคือตันแค่ Attack 62 อ่ะ Health ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะพวกยากุซ่านะครับแต่จะมาสุ่มตรงอัปเกรดนะครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรนั่นเองนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะ ก็จะบวก EXP อย่างเดียวเลยนะครับนี่ EXP บวก 5.8 นะครับผมโอเคก็ พี่หมีก็ตั้งแต่เวล 50 มานี่ซื้อคูณ 2 เลยครับผมขึ้นยากมากนะครับเนี่ยซื้อคูณ 2 1 ชั่วโมงนะครับเพิ่งขึ้นมา 71% เองนะครับ ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ quest ก็อันนี้ก็ทำได้นะครับ quest เนี่ยนะก็ลง map time นะครับ time ตรงนี้ก็ทำสกอร์ให้ได้200ก็จะได้30เพชรเนี่ยนะครับ quest อันนี้ก็คือวิธีหนึ่งที่จะเพิ่มเพชรนะครับผม ต่อมา ก็ไม่มีอะไรละก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครอยากได้EXP เพิ่มนะครับผมนี่เลย VIP นะครับสนับสนุนเกมไปนะครับก็ จะมีแท็กแชทเวลาพิมพ์นะครับเดี๋ยวลองไม่เคยพิมพ์เลย เล่นอย่างเดียว นี่นะฮะก็จะขึ้นว่า VIP แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะครับผม ต่อมาก็จะบวกนี่เลยบวก 10% EXP แล้วคนก็บวกไปอันนั้นพี่มีบวก5 5ตีไปอย่างละ5แล้วกันก็เป็น15บวกอีก10ก็เป็น25แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น มันจะมีใส่เขาเรียกว่าโลโก้ได้เนาะ ก็ใส่เป็นแบบ อวตารได้อะไรแบบนี้นะครับก็เขาจะมีวิธีสอนอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลงกันให้ดูสัก1แมตช์นะครับผมไป ส่วนตัวก็จะเลือกเป็น Night นะครับโหมด Night นะครับแต่จะไม่เลือก hardcore นะครับผมนะ จะเน้นเร็วนะครับเพราะว่า คูณ2ของพี่หมีเนี่ยคูณ2ในเกมเนี่ยหรือของทุกคนเนี่ยมันจะเดินเร็วนะครับเราต้องพยายามที่ทำให้มันเร็วนะครับเราจะไม่เน้นของ drop นะครับเราจะเน้นดวงนะครับผมโอเค กดไปเลย create start ไปนะครับ โอเคหลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วเวลาก็จะเดินละ เวลา EXP เราก็จะเดินด้วยเราต้องรีบแล้วตอนนี้นะครับถ้าลงคนเดียวนี่ก็จะช้านิดหนึ่งนะแต่ส่วนตัวก็จะไปเซิร์ฟธรรมดานั่นแหละนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแต่ถ้าใครเอาคีย์มาก็จะแรงกว่านี้นะ แต่อันนี้เราจะเน้น EXP นิดนึงนะครับ อันนี้จะเน้น EXP นิดนึงนะครับ ที่จริงอาจจะ stack จากตรงจุดแรกไปจุดสุดท้ายก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาลงดันเยอะๆก็จะประมาณนั้นนะครับน่าจะทำประมาณนั้นกัน skill กดไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะครับ นี่ ที่เลือกแบบไม่ hardcore นะครับ ก็คือเราจะเน้นแบบใส่ skill ไปไม่ยั้งเลย ไม่ต้องเน้นหลบอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือจะเน้นไปเลย แต่บางคนเอาคีมาด้วย อาจจะเอา แบบรีพวกฮิวไวอะไรแบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่อันนี้เน้น EXP ไว้ก่อน เน้นเวลนะครับ ก็คือจะเน้นเวลเป็นส่วนเยอะ ไม่ได้สนใจ damage เท่าไหร่ rimuru นี่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ตอนนี้เรียกตัวละครผิดถูกไปหมดแล้วนะฮะ นี่เราต้องลองไปเล่นดูก่อนนะครับ เพราะว่า skill บางตัวเนี่ย มันอาจจะดีนะ แต่ส่วนมากก็จะ ใช้แค่2ตัวนี้นะครับ ที่ดีนะ ค่อนข้างเร็วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นซื้อตามๆกันก็บอกว่าดีนะครับ ตัวนี้ ก็นั่นเป็นเทคนิคสายฟรีนะครับ ที่พี่หมีบอกไปก็คือแบบ AFK ก่อน เอาเพชรสัก 1,600 ก่อนนะครับ เพื่อซื้อตัวดีๆนะครับ เราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะฮะ แต่ถ้าใครมีเพื่อนแบกก็ไม่เป็นไรครับ สบายเลย มีเพื่อนแบก ส่วนตัวคนที่ติดบอร์ด มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ก็ 600,000 sub เนาะ พี่หมีก็ไปดูคลิปเขาอยู่ ก็เท่าที่ดูเขาน่าจะซื้อคูณ2ตลอดเลย เท่าที่ลงคลิปก็มีคูณ2ตลอดนะครับ ไม่แปลกที่เขาจะเวล 65 นะครับ บนบอร์ดนะ นี่เรียบร้อย นี่นะฮะ รีบอร์ดก็จะเกลือนะครับผม ก็จะประมาณนี้นี่ครับผมนะ เรากดเล็บไป ถ้าใครอยากลงต่อ ส่วนตัวพี่หมีก็ลงกดลงต่อรัวๆเลยคนเดียวคนเดียวเลยนะฮะ ถ้ามีเพื่อนด้วยก็รัวๆเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับการฟาร์มจนถึงเวล 50 นะครับผมแล้วก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ในการฟาร์มนั้นง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปรอกับคนอื่นเนี่ยเราค่อนข้างจะรอนานนะครับ เราเน้นที่แบบเน้นเร็วไว้ก่อนไม่ต้องเน้นของของเอาไว้ทีหลังเราค่อยไปลงหากับเพื่อนเอาอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ